สบายดีท่านผู้ชมเมืม่อน,นี้บาซิดกะสีพามาหาหน่อไม้คือเก่าเนาะสีพามาหาอยู่หากินแบบวิถีันบ้านนี่แหละมาหาตามวิถีชีวิตพอเพียงเนาะเมื่อนี้กะลงปลาไพมาหาหน่อไม้คือเก่ามาลองมาลองปลาไม่เมื่อนี้มาลองแคมเซ่แคมห่วยปลาบรเคยมาจากเถื่อเนาะมื่อนี้เนาะมาลองเบิองว่าสิได้สิมานบอกเอาไปไปเบิองน้ากันเลยเอา้า เห,เห็นแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้วนนหเ,ออเห็นแล้วนอนแหลกแหกมันนี่ทำเสือมเอเห็นแล้ว นี่นี่ธันผู้ชมมาวยนอแรกนอะแรกเนาะนอแรกนอแรกแหกมันก็พอใช้ได้อยู่ขวัญฮาบิง่งธันผู้ชมสิพอสิเห็นอยู่บอ,อเห็นแล้วท่านผู้ชมจิกจ,ก,จกแล้วแคร์เบิ่งดูกแคร์ออกให้เห็นเป็นนอดูโอ้ย kháo ấy chơi, là thành số mới? này, này, hơi xong rồi đó. Ok, khổ, nhầm ông xong đó. như người thân quý ông oh ngam ngam ngắm đó thằng quý ông khạc lại khạc lại à hai x quạt hai là quạt thong quạt hai thằng quý ông x hello, thấy là thằng quý Hello, này

Say young FN bung đô. Ash andrusom bung đô. Oh, ok, ok. Nay, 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 nay,

นั่งน่องมันนี่นี่จืงว่านอเนาะแม่เลนี่เอาลองควดบ้างดู บนี้หาโบเห็นแล้วคือชิมัสแล้วทบขึ้นแบบนี้เพื่อให้มันป่งใหม่อีกไปต่อบ่ไปไปแล้วกัยางมันอ่ามาพาอทีมงานเบาจ่อยเนาะพอดีพอดีมาพาอทีมงานเบาจ่อยยางยางเลาะเลาะฮ่าเนาะไม่มาพาอทีมงานเบาจ่อยข้างหน้านี่สาวหมกแดงทีมงานของบาซิดเองเนาะ ทีมงานเบาจอยอย่างไปหอดพุนล่ะพากันไปทางพุนเลยเนาะแี่าทางกันหาเลยท่านผู้ชมเอ้ยสองฝามันเองงามเลยท่านผู้ชมขับไปขับไปมามือ่อไงท่านผู้ชมพออีกแล้วนี่จากไงจากน้อยเนาะมาเบิ่งนำกันมาลุ่นนำกัน Nào lùng phiy, ok, ok. Nguyên qua, qua. Nguyên qua, qua. Nguyên qua, qua. Nguyên qua, nguyên qua. Nguyên đây nguyên qua. Nguyên qua, nguyên qua. Nguyên qua, nguyên

อันนี้หนอพิการเนาะพิชียใหญ่ยอยู่ยเป็นหนอ่อกระดันแล้วบอสามมนเอาไปได้เดอว่าเชยวไปเห็ดกินเนี่ยก็ได้นอนไปหานหนมายนะท่นทาทนผู้ชมเห็นหอยขดปะว่าม,มีหอยขดฉับคุณขอ,อยังว่าจะกลับไปทางทคนุน Hoi lạc hàn bú sông nè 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 nè. Hoi lạc sông nè. Tất cả nè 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 nè. Mâng long bừng ngon. Eh, mâng cọt mát. Hoo, hào hết sôi hè. Eh, hên sông. Hên bọt

โอเคอยู่นอีกนอีกเนี่ยท่านผูชมพอเจออีกแล้วนี่ได้ๆเห็นอยู่หไปๆมันเนาะนองเนเานะ แใช่เดี๋ยวได้ซ้ำน,นอนแล้วนาะในกอน,นี่ถือว่าโอเคอยู่นอนนอกมันเนาะตอนนี้กำลังขุดหาเนาะงท่านผู้ชมกำลังสอกหาเหนาอน,นางดินน,นี่เราเห็นแล้วนกเขียวนี่ยที่จัดการนกเขียวก่อนเนาะนี่ท่านผู้ชมได้นกเขียวนกเขียวก่อนเนาะ หยุดหยุดน้องผู้ชมเม็ดตะกี้นี่ใส่บาได้เลยต้องใ,ใส่ขาเลยโอ้จังพอจึงใส่เม็ดบาได้ท่านผู้ชมนอกระดันนอ้มันตายเลยมันถึงนอนจอจังพอเลยใส่เม็ดแทงโมขงเขา่อาอ่านี่คือผลงานของบาวสิท,ที่หาได้ในม,มือนี้เนาะ จังหวะแล้วพี่น้องเอ้ยมันนี่ประสิทธิ์ประมาณซ้ำลองปลาใหม่ประสิทธิ์ได้ซ้ำนี้เนาะแต่ก็คือว่าโอเคอยู่ได้บ่อนอยก็บ่อลายบ่อลายก็บ่อนอยนี่แหละลองปลาใหม่เนาะมันก็เข้าไปก็ได้ก็มันก็บ่อยอยากเห็นแน่มันก็พอได้เนาะซ้ำนี้แหละที่ประสิทธิ์หาได้ในมันนี่ได้ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนาะที่นะทุกคนช่วย ให้กำลังใจบอลซิดล้วกาติดตามบอลซิดกดติดตามบอลซิดให้คำทีม่มให้คำแนะนำบอลซิดหน่อยเด้อมาจังไดก็ซอยให้เป็นกำลังใจแหละเฝ้าติดตามชมคลิปของบอลซิดเอกในตอไปเด้อโอเคเนาะทานผู้สมมาฮอน,นี่บอลซิดครับขอบครัวกะสี่มาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะว่าบอลซิด มาลองเป่าไม่ป่าไม่เหมือนนี้ป่าไผ่ไม่มาเลาะเบิง่งกับทีมงานเป่าจอยแนะ่แต่บอสิตก็ได้สำนีเนะาะบอสยอ่อะสี่ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อฝากติดตามฝากติชมฝากให้คำแน,น,นะนำบอสิตน่เด้อขอกำลังใจแนะ่แล้วจบแล้วเเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอขอบใจ